ว่าข้อสรุปต่างๆก็เป็นไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ได้คลายความชัดเจนทำให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่าข้อสรุปต่างๆก็เป็นไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ได้คลายความชัดเจนทำให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็เป็นไปตามที่หัวหน้าพิธาได้แถลงนะครับว่า ในกระบวนการต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมได้ตั้งคำถามนี่ก็ก็ได้เคลียร์ให้ชัดเจนขึ้นทุกเรื่อง การตีความเรื่องของญัตติเนี่ย เราก็ยังเห็นว่าเป็นไปตามข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญนะครับ ก็เราก็จะยินดีที่จะ เสนอความคิดเห็นนี้ให้ทาง วุฒิสภาและก็ทางรัฐสภาทั้งหมดได้รับทราบนะครับ ก็จะเป็นการพรุ่งนี้ก็จะมีตัวแทนพรรค เพื่อไทยและก็ทางวิป ฝ่ายของวุฒิสภาได้คุยกันและทำความเข้าใจกัน ว่าตรงนี้เข้าใจว่าทางฝ่ายของ ของ พรรคก้าวไกลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง อันนี้เรื่องที่สองก็คือว่า เรื่องเรื่องเรื่องของการที่ จะโหวตคุณพิธาก็อีกครั้งหนึ่ง นะครับก็คุยให้ชัดเจนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่นะครับ ประเด็นที่สามก็คือประเด็นเรื่องสองเจ็ดสอง ก็ถือว่าเป็นเป็นสิทธิของพรรค ก้าวไกลเป็นพรรคเดียวในการเสนอส่วนพรรคอื่นก็เป็นตามอิสระของนโยบายของแต่ละพรรคนะครับ ให้โอกาสที่จะได้ทำงานกันต่อ กว่าที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ก็ทำให้เต็มที่ครับทำให้เต็มที่แล้วถ้าว่าไปไหวก็ไปกันต่อถ้าไปไม่ไหวก็ให้เปลี่ยนแปลงว่าที่เหมาะสมไม่เป็นยังไงก็ทุกพรรคครับต้องช่วยกันหาเสียงทำความเข้าใจว่าเรื่องราวต่างๆสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆมันเป็นอย่างไรนะครับ
แผนสองได้ได้รวมไหมคะ
มองแล้วสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะได้ไหมคะ ตามที่คุณพิธาประกาศไว้ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็ต้องใช้ความพยายามของทุกฝ่ายในการทำความเข้าใจนะครับ ไม่อาจจะคาดเดาได้ว่าอย่างไร แต่ว่าต้องพยายามทำความเข้าใจคิดว่าถ้าถ้าสมมุติว่าได้มีการดำเนินการแล้วเป็นไปไม่ได้ก็ต้องดูเวลา
แผนสอง
แล้วก็ดูอีกว่ามันจะมีการถกเถียงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าทั้งหมดก็คงจะจบในวาระวันนั้นอย่างเรื่องเดียวเนี่ยแหละ แล้วก็ถ้าจะมีต่อก็น่าจะมีโอกาสได้ดำเนินการต่อจากนั้น
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ